เด็กปั๊มเป็นพม่าค่ะ เป็นแรงงานถูกต้องถูกกฎหมายนะ เห็นแล้วล่ะ ตอนที่เติมน้ำมันเรียบร้อยแล้ว สองพันห้าร้อย นะดีเซล ยื่นบัตรเครดิตให้เด็กปั๊มสักพักบึ้นรถไปเลย บัตรเครดิตก็ไม่เอาค่ะ เด็กปั๊มทำยังไงกระโดดท้ายรถเกาะรถ แต่ว่ามีเหตุจำเป็นให้น้องต้องกระโดดลงเพราะอะไรเดี๋ยวไปดูภาพกันค่ะ ใจเด็ดขนาดไหนอะเด็กปั๊มอะ น่าจ้างมากเลยอะ โอ้ยรักน้ำมันยิ่งชีพ เห็นไหมเขาโกงแล้วใช่ป่ะ ชักดาบเด็กปั๊มกระโดดขึ้นรถเลยอะค่ะ เกือบสี่ทุ่มของ สิบ สิงหาคม ปั๊มแยกไซน้อยนนทบุรีนะคะ ทำให้นายเม่นเมงเมงโกะค่ะ อายุ สี่สิบ เด็กปั๊มพม่าบาดเจ็บค่ะ คือด้วยความที่กระโดดขึ้นไปแล้วแล้วภาพมันตัดตรงนั้นเนาะแต่เหตุผลที่เขาต้องรีบกระโดดลงพอกระโดดขึ้นรถแล้ว เห็นเขาชักมีดชักดาบค่ะ หัวแตกค่ะ ลงมาทั้งๆที่รถแล่นอยู่อะค่ะ หัวแตกค่ะ โอ้เขาบอกว่าโดนชักดาบไป สองพันห้าร้อย ดีเซลเต็มถัง เอาบัตรเครดิตมาให้น่าจะเป็นของคนอื่น หรือว่าเป็นบัตรที่ไม่ได้ใช้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็แบ็คลิสต์ไว้ ยื่นให้ปั๊บ ยังไม่ทันไรเลยเบิ้ลรถออกแล้วค่ะ พยายามจะเคาะกระจกแล้วทุกภาพคือเร็วมากเลยถูกไหม เพื่อให้เขาหยุดรถเขาไม่หยุดหรอกค่ะ เขาเองก็ตะโกนให้คนช่วยนะ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ปีนขึ้นรถเหมือนกันค่ะ ตอนนี้หัวแตกเย็บไปห้าเข็ม นิ้วนางนิ้วก้อยซ้ายหัก แผลถลอกเพียบตามที่เราเห็นเมื่อสักครู่เลย ฟังคุณเม่นดูค่ะ
ทำไมเราถึงกระโดดขึ้นไปบนรถเขา
เพราะว่า กลัวมันให้เขาหยุดไงให้เขาหยุด ผมก็ตาม คนที่ข้างหน้าช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยตามติดตลอดเลยอะช่วยด้วยครับช่วยด้วย
แล้วแล้วทำไมเราถึงตัดสินใจกระโดดลง
ผมว่ามันชักไม่ออกมา ก็เลยไม่บอกใครไม่เจ้ามาก
มีดยาวไหม ตอนนั้นเขาหยุดรถยัง
กลัวโดนแทงค่ะ นี่ชักดาบของจริงนะ ชักดาบทั้งในนัยยะที่แปลว่าไม่จ่ายตังค์กับชักดาบของจริงในรถค่ะ เพื่อไล่เด็กปั๊มลงจากรถนะคะ ตกใจมากไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนค่ะ สรุป สองพันห้าร้อย ค่ะ โดนชักดาบไปแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าเท่าแก่ปั๊ม จะตัดเงินคุณเม่นหรือเปล่านะคะ แต่เห็นเจ็บหนักขนาดนี้ ไม่รู้ว่าจะยังไงเหมือนกันนะ
เออเขาก็ใจเด็ดนะเนี่ยเพียงแต่ว่ามันมันก็ไม่ค่อยคุ้มอะนะ
อืม จริง ค่ะถลอกหมดเลย
ดูสิ โอ้ คือมันไม่คุ้มจริงๆเพราะว่าไม่ต้องกังวลใจนะในปั๊มมันมีกล้องวงจรปิดอยู่แล้วไงมันก็น่าจะตามหาตัวคนร้ายได้ไม่ยาก ไปทำแบบนี้มันไม่คุ้มจริงเดี๋ยวถูกแทงตายขึ้นมานะ
ค่ะ
ใครจะรับผิดชอบเออ